เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงสังฆทานอุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงเป็นธรรมราชินีผู้พระราชทานพระบรมราชินูปถัมภ์แก่คณะสงฆ์และกิจการทางพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานตลอดพระชนชีพ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานจตุปัจจัยทำนุบำรุง คณะสงฆ์วัดราชบพิตรและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามอย่างต่อเนื่องเป็นเนืองนิด เช่นได้พระราชทานพระราชทรัพย์ก่อตั้งทุนนิธิกิติยากรศาสนูปถัมภ์ไว้ในนิธิวัดราชบพิตรสำหรับนำดอกผลบำรุงพระภิกษุสามเณรด้วยปัจจัยสี่และเป็นคีลานปัจจัยสำหรับพระภิกษุสามเณรอาพาธโอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมเพรียงกันทรงบำเพ็ญ พระกุศลและบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหนึ่งทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่สี่ พระราชอุปชาจารย์ พระราชอุ ปัทยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันด้วย คณะศิษยานุศิษย์และ ผู้เคารพเลื่อมใสในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรวราลงกรณ์บำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา